สวัสดีครับผมชื่อชิเตครับ วันนี้อยู่ใน map skibi defense ครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์อันนี้ครับ ไอ้ล่าง Toilet Toilet มืดแล้วก็ Dark Seeker Guy ครับ แล้วก็ G G Cosmic G Man แล้วก็ Cosmic Titan Cameraman แล้วก็ Cosmic Cosmic Titan Speakerman แล้วคือคอนเทนต์ผมก็คือผมจะเอาตัวพวก cosmic นั้นราคาแพง ว่าจะเล่นได้หรือไม่ แต่ผมต้องเอาตัวเงินก่อน กิจกรรมนี่ครับ ถ้าถ้าเราเล่นกิจกรรมเก่าได้ก็จะเอาตัวเงินมาครับมันได้ฟรีอยู่ โอเคครับตอนต้นเกมผมจะเอา ไว้ทำไม่เยอะก็ ถ้าจะซ่อนนั้นราคาแพงไหม ก็แพงครับ ก็ราคาก็เกือบครึ่งล้านแหละ ผมจะเอา จิตเกอร์วมันไป ไอ้พวกสองตัวนี้ไอ้พวกสี่ห้าตัวนี้จะไหวไหม โอเคครับก็ผมจะเล่นด่านเล่นแม่เลย ในแม่อันที่ สามสี่หรือห้าผมจะลอง อันที่ในแม่อันที่หนึ่งก่อนครับ ไป let's go
โอเคครับแล้วก็มาผมต้องเอาเขา ทอร์เซอร์คอมเมนต์มาครับแล้วเราจะมาเอาร่างมืดมาครับร่างมืดของ สติ๊กเกอร์แมนครับ ร่างมืดสติ๊กเกอร์แมนนั้นความสามารถก็คือโจมตีป้อมเดียวครับ damage ก็ พี เอ ก็สองพันครับในสองพันแปด อันนี้ผมน้ำมันสองเปอร์เซ็นต์ครับราคาก็แพงหน่อยราคา หมื่นหนึ่งครับโอเค ราคาสองหมื่นแหละถ้าเราไปถ้าเราไปลดราคา มันมีร่างทองมันก็มีครับร่างทองครับแต่เราต้องไปเล่นต้องสูงซ้ำ โอเคครับ ครับขั้นที่สามมันจะตีแรงขึ้นครับ แต่ เอล อี สามร้อยหกสิบองศาตกเป็นผักมาครับ คือไปตัวต้นเกมก็แบบโหดหน่อย ก็ถ้าเอาแปลงปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ damage โจมตีอากาศแล้วก็ โจมตีทุกสิ่งทุกอย่างครับ ก็ตั้งคือตัวสอบครับ ถ้าบวกบาร์ปุ๊บ วางได้กี่ตัว น่าจะสามตัวแหละก็ไม่รู้ว่าควบผมไม่ได้ลอง แต่ตัวที่อาร์แพงมากเลยครับ ระยะน่าจะไกล น่าจะไกลตอนต้นเกม โอเคครับมัน ต่อไปเรามาวางตัวที่ ระเบิดบาร์กันครับ ตัวทอยเล็ต ทอยเล็ตตัวนี้แกไม่มี damage นะ แต่มันจะเรียกตัว summon มาโหดๆเลยครับ มันจะตีให้โจมตีนิด มันก็โอเคควรจะไข่ไทโรเซอร์ออกก่อน ถ้าเรานั้นไม่เน้นบวก ผมก็จะอัพไปเรื่อยๆขอก็อัพสองล้านครับ แต่มันเรียกตัวจักรนอดร่างมืดมาครับแน่นอน เรียกร่างมืดมา ก็ต้องสองพัน แต่แต่มันตีแรง ทีนี้ทีละหน่อย ซัมมอนกับผมครับ โอเคครับเอาซัมมอนไปเรื่อยๆ เลือดก็น่าจะเยอะขึ้นครับ ยิงรัวๆยังไงค่าจีแมนไม่ได้ ถ้าอัพไปหนึ่งปุ๊บมันจะเพิ่มน้ำหมื่นแรงเลยครับ ดูครับ ซัมมอนโอ้โห ก็ตั้งสองสองหมื่นห้าพันเลยก็ เอาก็สามสามห้าล้านครับ ถ้าเราไม่เอาลดราคาก็โคตรแพงนะครับ คือละลายละละลายหมดครับแต่แต่เลือดมันน้อย ซัมมอนมันเลือดมันน้อยครับ ก็เราอัพเต็มมันจะโหดขนาดไหนก็ไปดูกัน โอเคครับผมอัพแบ็กแล้ว อัพแม็กมันก็ตี ไกลเดี๋ยวตามภาพภาพเพิ่ม เพิ่มเลือดทอยเล็ต สองแสนห้าเรียบร้อย อีกมาตัวนึงก็มาครับเลือดเท่าไหร่ เจ็ดแสนห้าเยอะแบบนี้ก็เยอะครับ คือเป็นตัวซัมมอนครับทอยเล็ตก็ ดักทอยเล็ต ก็โหดมันก็โหดนะครับโอเค ต่อไปก็จะจีบให้ตัวจีนครับ จีนร่างดาร์ ร่างดาร์ก็เหมือนได้ครับแต่ มันเป็นตัวที่ตี รัวอยู่ ในร่างซัมมอนโห แล้วก็อัพไม่ดูยากด้วย คือดูยากถ้าอัพ ก็ได้ซัมมอนเท่าไหร่ไม่ว่าหยิบตัวครับ อืมแล้วก็ หวังได้สองตัว เป็นตัวที่โหดไหมก็โหด แต่เป็นตัวเก่งแพ้กับกลางๆเขาไม่ได้เก่งนะก็เก่งอยู่ แต่ถ้าเล่นได้แม่แบบหนึ่งสองสามก็ยังไม่ไหว ไม่ไหวอยู่โอเค G-Man มันอัพแพงไหม คือขวดยากมากครับ ตอนที่เรามันอยู่ อยู่บน บนอากาศครับแน่นอน มันจะตีโคตร โอเคครับตัดไปเลย ไม่ต้องเวลารอ โอเคครับ ทำเวลาได้แปดนาทีครับ ได้เงินสองหมื่นเอ็ดครับ เป็นตัวที่ออกมาจาก อีเวนต์ถ้าเราจะฆ่าเนี่ย Healing Plaza แล้วก็เปิดกล่องสีแสงครับ ตัว Dark Speakerman ครับ ตัว Cosmic Toilet ครับ Cos Cosmic Dark Dark Seeker Guy ตัวส่งไอตัว Dark ไอ Dark Seeker Guy นั้นมีประโยชน์อยู่ครับ ก็ประโยชน์แน่นอนนะครับนั่นคือตัวต้นเกม ราคาสามบาทตัว ตัวของ Cosmic Toilet นั้นจะค่าอัพจะแพงถึงสิบล้านหน่อย โอเคสองตัวนี้ก็ให้นี่ครับ ผมจะ ต่อไปผมจะเป็น G-Man นะครับ แล้วก็ตัว Cosmic Upgrade Camera แล้วก็ ว่าจะสองตัวนี้ผมจะเอามาลองในด่านสองครับ ว่าจะหดมันจะแบกได้ไหมก็ โอเคครับ ก็ขอฝากกด subscribe กดแชร์และกันแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนี่เราไปก่อนเลยครับ